ลองวันเกิดปีสุดท้ายในดูไบ แล้วก็จัดงานเลี้ยงส่งตัวเองกลับบ้านด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นนะครีมโดนจ้างออก และครีมก็เลยเลือกที่จะจัดงานนะคะ ไปดูกันค่ะนะครีมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นปีสุดท้ายที่ครีมได้ฉลองวันเกิดในดูไบเป็นยังไงไปดูกันนะคะ
พูดจริงปะเนี่ย
Along the way.
หรอ
Let's go. <laughs>
นี่ไปค่ะ
Thailand.
วันนี้จะไปยอชต์ปาร์ตี้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อเรือยอชต์ลำใหม่อีกลำหนึ่งพี่หวานใช่ไหมลำใหม่ใช่ไหม
ใช่ลำใหม่ล่าสุดค่ะ Señorita ค่ะ
โอเค ช่วงนี้นะคะดูไบก็ยังปลอดไวรัสอยู่นะ
หกสิบแปดฟุต
ใครอยากมาเที่ยวดูไบก็มาได้
ไวรัสตายหมดแล้วค่ะ
แต่ถ้าถ้าจะมายอชต์ก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะคะ ไปค่ะวันนี้นะคิดจะพาทุกคนไปดูห้อง ห้องแรกนะคะเดน
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หวาน
โหดีแล้วเดี๋ยวไม่แก่ค่ะ
<laughs> ไม่อันนี้ห้องอันนี้ห้องนอน อันนี้ห้องอะไรเอ
อันนี้ห้องนอนค่ะเอ่อห้อง B ค่ะ ห้อง B
ห้อง B นะอันนี้อะไรห้อง
อืม
อันนี้ห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำดูดีมากนะคะเรือยอชต์คันนี้เดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังทุกคนจะตกใจ
ค่ะ
แน่ๆมีอาบน้ำด้วย คือลำนี้ก็คือเหมือนเล่นน้ำเสร็จใช่ไหมเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนชุดได้เลย
อืม
<laughs> ไปกัน อุ้ยมีนี้ด้วยเหรอพี่หวานทำนึง
มีมี
อันนี้คืออะไรอะพี่
กระจกที่แต่งตัวไง
อ๋อกระจกที่แต่งตัว
อืม
กระจกที่แต่งตัว ไปนอนนอนดูทีวีได้บ้างนะขอ
ได้ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
นี่นอนดูทีวี
โอเคนะ
ได้ได้อ๋อแล้วอันนี้อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกห้อง อันนี้นะคะ ห้องแป๊บนึงพี่ต้องทำแบบเนียนๆแป๊บนึงไปค่ะอีกห้องหนึ่งห้องคิง
อันนี้ห้อง king ค่ะ ก็คือจะมี rooftop
เจ๊เจ๊เปิดดิ เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ไม่ได้ อันนี้คุมอยู่
อ๋อนี่คุมอยู่เปิดไม่ได้นะ
เออ
อันนี้จริงๆก็คือเปิดได้
เดี๋ยวไป เดี๋ยวลองนะ
เขาคุมอยู่ปะถ้าคุมอยู่ก็ไม่เป็นไรโอ้แต่เพื่อนครีมบอกตอนครีมบองเปิดราคาให้เพื่อนดูอะเฮ้ยพี่หวานลองขึ้นไปดิ พี่หวานลองเปิดขึ้นดิ ไม่เจ๊แต่นี่คือคิงกะว่าจะไป Facebook ด้วยเจ๊ใส่เสื้อมันมันโกลง Facebook ไม่ได้แป๊บนึง
ได้อยู่นะ
คิมต้องเป็นคนกระโดด แล้วเจ๊ต้องมาถ่ายให้คิม
จะมาดูปะ
เออไม่ไม่ไม่งั้นเจ๊งั้นเจ๊ต้องมานี่เดี๋ยวคิมเป็นคนโดด
เนี่ย
เพราะเดี๋ยวคิมจะเอาลงถ่าย
อ่ะ
เดี๋ยวนี้
อันนี้อัดอยู่แล้วนะ
ไม่ไม่ต้อง อันนี้มันเป็นรุ่นกันสั่นถ่าย
อืม
แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะคิมจะโดดขึ้นไปนะทุกคนอ้าวไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้น
โดดลงดีกว่าไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
นี้นะคะ เรือก็กำลังจะออกจากท่าแล้ว อันนี้คือท่าเรือที่เรียกว่าดูไบมารีนาค่ะ จริงๆอ่ะที่ขึ้นเรือยอชต์จะมีประมาณ สาม จุดด้วยกัน อันนี้ดูไบมารีนาจะเป็นที่ขึ้นเรือยอดฮิตเลย และอีกที่หนึ่งก็จะเรียกว่าคิมจำชื่อไม่ได้แต่อันนั้นคือใกล้ๆกับเบิร์จคาลิฟาค่ะ ตรงแถว Business Bay
นี่อีกห้องหนึ่งนะคะ ถ้าพาลูกก็ให้ลูกนอนห้องนี้ อีกห้องหนึ่งนะคะ
กางเกง
อันนี้ห้องที่สาม
กางเกงแกจะไม่ใส่แบบเต็มเหรอ
วันนี้นะคะก็มาต่อ น่ารัก น่ารักเป็นไงกันบ้างชอบไหมพี่แต่มุมนี้สวยอะถ้าเป็นสะพาน โอเค อันนี้พิซซ่ามาแล้วนะ พิซซ่า อันนี้อะไรห้องครัว
ห้องครัวสามารถปิดได้เข้าไปสิเข้าไปสิ
Electric หมดเลย
ตู้เย็น
Electric everything
ตู้เย็นตู้เย็น
Where อันนี้เหรอ โอ้ so heavy
Lock lock lock. It's locked. You see this this See the lock?
Shit where Us โอเค เย็นนะ
อันนี้ก็เป็นประตู
เฮ้ยมันมันดีมากเลยอะพี่ บาย
Bye.
นี้นะคะเราก็กำลังจะออกแล้ว คือวิวตรงนี้มันสวยมาก เราจะเรียกว่าดูไบมารีนาจะเป็นที่จอดเรือ และที่จอดเรือยอชต์ตรงนี้ทุกคนเขาจะต้องเสียค่าเช่ารายเดือนนะ ก็หลายหมื่นอยู่ค่ะ และใครที่ทำผมมา คือจะบอกเลยว่าผมมันจะฟูทันที เพราะว่าลมแรงมาก
ทุกคนวันนี้นะคะนี่ก็คือเรือยอชต์ซึ่งราคาไม่ต่ำน่าจะเกินสิบล้านลำเนี้ย ถูกถ้าใครมาดูไบนะคะ สนใจแบบเรือยอชต์ให้เช่าอะไรเงี้ยก็ติดต่อขี่มาได้เหมือนกัน
อันนี้นะคะก็จะเป็นสะพานต่างๆในดูไบตอนกลางคืนอ่ะเขาเปิดไฟเป็น rainbow เป็นสีรุ้งเลยทุกคนสวยมาก คือจริงๆอ่ะดูไบอ่ะมีจุดที่ดู sightseeing เยอะนะคะ อันนี้คือเป็นวิวจากที่เรากระโดดน้ำลงมา
Ole!
ตี้ในดูไบจะเป็นแนวแบบเนี้ยทุกคน คือมันเป็นแนวแบบสีสันมาก คือเราสามารถที่จะนำแอลกอฮอล์ขึ้นมาดื่มได้นะทุกคน แล้วก็สามารถกระโดดลงน้ำแบบนี้ได้เลย พอธุรกิจในดูไบอันหนึ่งอะ yacht party ก็ได้รับความนิยมเยอะมากๆ ต่อหัวประมาณ สองพัน บาท หรือบางทีก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน อันนี้คือค่าขึ้นเรือยอชต์นะ แต่คืออันนี้คือรวมเครื่องดื่มแล้วก็คือ free flow of drink มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่แอลกอฮอล์ประมาณนี้ค่ะคือก็ล่องเรือยอชต์ประมาณ สาม ชั่วโมงได้นะ ถ้าคิมจำไม่ผิด แล้วก็มีดีเจมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นดีเจซึ่งเป็นสจ๊วตของ Emirates
The D J today is D J Muzzo. Flywithcream is flying.
เออ with you now.
I remember you.
Cinco minutos. Cinco minutos.
ร้อนมาก อันนี้นะคะคิมก็อยู่ตรงจุดจอดเรือ เรือยอชต์เขาจะมีจุดจอดเรือของเขาค่ะ ว่าจะจอดได้กี่ชั่วโมง และอันนี้ก็อยู่ตรงฝั่งที่เห็นเบิร์จคาลิฟาค่ะทุกคน
Say ciao, ciao. Say ciao, ciao. Say ciao. Ciao, say ciao. Ciao, what are you doing with this towel?
I just woke up.
You just woke up on the boat?
Yeah.
Very good. And you take picture when you wake up?
Yes.
Ciao, photographer, ciao. He stole the jet ski.
พอเข้ามาข้างในนะคะ เราก็สามารถที่จะบอกบาร์เทนเดอร์ได้ว่าอยากดื่มน้ำอะไร เขาก็จะจัดการให้นะคะ รวมไปถึงอาหาร ก็มีให้จัดพิซซ่าค่ะ
How to use it very well. Aspetta. Ok, vai, vai. Antonio il D J. He left the D J console and now he jumps in the water. Ole, bravo. I will also jump now. Ciao. Ciao. I will.
บอกทุกคนงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา และวันนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่ครีมฉลองวันเกิดในดูไบนะคะ ก็คือจัด yacht party farewell กับเพื่อนๆเล็กๆ ก็คือชวนแค่แบบว่าเพื่อนๆกันเท่านั้นนะคะ คือครีมก็รู้สึกใจหายแหละทุกคน คือมันเป็นแบบเราก็ไม่รู้เนาะว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ได้ฉลองวันเกิดที่ดูไบ แล้วก็เป็นงานเลี้ยงส่งตัวเองด้วยทุกคน ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
Happy birthday, Cream! Okay, I took uh, fifteen thousand pictures. I take a video of me taking the picture.
ปาร์ตี้รอบเนี้ยครีมก็ต้องขอบคุณนะคะ บริษัทยอชต์ซึ่งเป็นของรุ่นพี่ครีมนะคะ ที่เป็น partner กัน รวมไปถึงน้ำดื่มฟิจิ แล้วก็ป๊อปคอร์นที่ให้สปอนเซอร์งานวันเกิดครีมด้วยค่ะ คือจริงๆที่ดูไบมันมีหลากหลายธุรกิจทุกคน และคือตอนนี้ครีมก็จะเปิดดูไบ Luxury Dubai Tour นะคะ สิ้นปีนี้ยังไงก็สามารถติดต่อมาทักครีมได้นะคะทุกคนและจริงๆ ครีมก็เปิดสถาบัน flywithcream Academy สอนภาษาอังกฤษแบบ English Cambridge แล้วก็มีติวแอร์โฮสเตสสจ๊วตด้วยค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ และที่สำคัญงานของครีมอะมื้อสุดท้ายที่ครีมกินที่ดูไบอะทุกคน มันคือ แมคโดนัลด์ ดีๆ นั่นเองแหละทุกคน เพื่อที่จะรีบกลับบ้านนะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ